เอาหลายคนสนใจอยากขอรายละเอียดเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนที่เป็นไอเดียของกระทรวงการคลัง เขาจะเติมเงินให้คุณเอาไว้ใช้จ่ายนะครับ เป็นการกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ปกติเนี่ยพวกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เงินที่กระทรวงการคลังเติมให้คือเดือนละ 200ถึง300 แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคุณจะได้เงินเติมเข้าไป 700ถึง800 บาทต่อเดือนนะครับ เอาไว้ใช้จ่าย
เดือนหน้าเดือนตุลานะครับ เตรียมตัวใช้เงินได้เลยนะครับผมมีเงินเข้าจริง มีเงินเข้าชัวร์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เตรียมรูดซื้อของให้กระจุยกระจายไปเลยนะครับผม ข่าว 3TV ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันนะครับ เป็นเช้าแล้วนะ ประมาณ 8-9 โมงก็ไม่เช้านะ ก็ ขอสวัสดีนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็คือแบบว่าดีใจครับเฮเฮเฮครับเฮทั้งประเทศนะครับ วันนี้จะมาเจาะลึกลงนะครับ เกี่ยวกับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ว่าเขาได้สิทธิอะไรบ้างนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ผมน้อยใจมากเลยนะครับ ว่าทำไมที่ประชุมคณะมติ เมื่อวานอ่ะทำไมเขาไม่บอกวันที่ว่าเงิน500จะเข้าเมื่อไหร่ แต่ไอ้200 300เนี่ยมันจะเข้าทุกต้นเดือนอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดราชการหรือว่าวันอะไรนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมขอถามคำถามพ่อแม่พี่น้องก่อนนะครับ ก่อนเข้าเนื้อหานะ ถ้าเงินเข้าแล้วสิ่งแรกที่คุณจะไปรูดซื้อคืออะไรนะครับ เม้นบอกใต้คลิปหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเป็นการรวบรวมข้อมูลนะครับ ว่าอยากรู้ว่าพ่อแม่พี่น้องต้องการซื้อของอะไรมากที่สุดในการรูดซื้อบัตร ในการจ่ายเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยใช้ซื้ออะไรมากที่สุดนะครับ ลองเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยนะครับผม แล้วที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเม้นให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ เมื่อวานผมเห็นเขาออกมาพูดนะครับโอ้โหเสียงหอบๆเหมือนเหนื่อยๆอ่ะ อายุก็เยอะแล้วเนาะ ก็ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาคงสมองแตกแล้วครับ ก็สุดยอดจริงๆนะครับ นับถือใจนะครับอ่ะอย่าลืมเม้นนะ เม้นว่า ซื้ออะไรรูดซื้ออะไรนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมมาเข้าเนื้อหาของเราดีกว่านะครับ ไม่รอช้านะครับผม ก็ข่าว 3TV ก็มากับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ตามอัปเดตข่าวเรื่องบัตรคนจนเรื่องแจกเงินแจกทองช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตในโอกาสที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีเงินเข้ามานะครับผมซึ่งตอนเนี้ยบางคนตีกระแสบอกว่าเฮ้ยข่าวปลอมหรือเปล่านะครับ ก็ผมนี่ชัวร์เลยไม่ปลอมครับ เพราะว่าขนาดคุณอนุวัฒน์จัดให้เนี่ยเขายังมีการ confirm ยังมีการพูด ยังมีการลงคลิป ยังลง TikTok อะไรเลยนะครับ เพราะว่าคุณอนุวัฒน์เขาก็เป็นถึงผู้ประกาศข่าวนะครับ ที่มีมาตรฐานระดับหนึ่งนะครับผมก็เลยหยิบยกมาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับผมก็มาดูกันนะครับอ่ะ เข้าเรื่องดีกว่านะครับ ไม่รอช้านะครับ ก็คุณอนุวัฒน์เนี่ยเขาก็ได้มีการโพสต์ Facebook นะครับในวันที่ 17 กันยานะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทั้งเรื่องเงิน 700-800 นะครับผมเรื่องเงิน 500 นะครับเงิน 200 300 นะครับแล้วก็เรื่องร้านค้าที่ต้องการจะลงทะเบียนนะครับผมแล้วก็เรื่องบัตรทองเรื่องอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวเอาทีละเรื่องก่อนเนาะ เอาเรื่องแรกก่อนแล้วกันครับ เรื่อง โพสต์แรกนะครับ รัฐเปิดให้ร้านค้าใหม่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งวันที่ 1 ตุลาคมนี้ ส่วนร้านค้าเดิมที่เคยร่วมทะเบียนชิมช็อปใช้ลงทะเบียนชิมช็อปใช้นะครับ และ เราเที่ยวด้วยกันนะครับไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่ประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับผมลงทะเบียนคนละครึ่งเริ่มวันที่ 16 ตุลาคมนี้ ใช้ไงเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมนี้ 2563 นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคนจนน่ะจะเริ่มใช้เงินเมื่อไหร่นะครับไม่รู้ว่ารัฐจะโอนให้เข้าตอนต้นเดือนเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ยอายุ 18 ปีขึ้นไปเนี่ยเริ่มโอนตั้งแต่วันที่ 23 เริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมนะครับเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมนะครับ ลองมาฟังเสียงคุณอนุวัฒน์สักนิดนึงดูนะครับผม
เอาหลายคนสนใจอยากขอรายละเอียดเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่เป็นไอเดียของกระทรวงการคลังเขาจะเติมเงินให้คุณเอาไว้ใช้จ่ายนะครับเป็นการกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับปกติเนี่ยพวกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เงินที่กระทรวงการคลังเติมให้คือเดือนละ 200 ถึง 300 แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคุณจะได้เงินเติมเข้าไป 700 ถึง 800 บาทต่อเดือนนะครับเอาไว้ใช้จ่ายแต่พอได้เงินก้อนนี้แล้วเนี่ยถัวเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณคนละ 2,100 ถึง 2,400 บาท 3 เดือนถูกไหมคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลงทะเบียนใน www.konlakhrueng.com ที่รัฐบอกว่าให้ 3,000 ก็เทียบเคียงกันเอานะครับแต่ว่า 3,000 ไม่ใช่ว่าเขาให้คุณ 3,000 นะคือรัฐเนี่ยออกครึ่งหนึ่งคุณออกครึ่งหนึ่งนั่นหมายความว่าคุณจะไปซื้อของ50 บาท คุณก็ต้องมีเงิน25 บาทรัฐก็ต้องมีเงิน25 บาทเข้าใจไหมมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวต้องเสนอครม.ต่อนะครับ
เป็นยังไงครับฟังจบไปแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณคลิปจากคุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับผมก็ ขอขอบคุณนะครับผม แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะมาเตือนนะครับผมบางคนเนี่ยไปติดตามเพจคุณอนุวัฒน์จัดให้แล้วนะครับแล้วก็ชอบไปแบบลามปามเขาไปเม้นเขาไปโยงเขาเกี่ยวการเมืองนะเขาก็ได้โพสต์บอกว่าขอลบโพสต์เรื่องสิทธิ์บัตรทองออกเพราะมีการแสดงความคิดเห็นและนำข้อความไปวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองเพจนี้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะครับผมยุ่งแต่เรื่องของประชาชนอย่างเดียวนะจ๊ะนะครับก็ฝากไว้นะครับอย่าไปรบกวนเขานะก็เขาให้ข่าวสารแล้วก็ฟังอยู่เฉยๆอย่าดึงเขาไปเป็นการเมืองนะครับเขาก็เป็นนักข่าวครับก็ขอขอบคุณคุณอนุวัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม มาถึงเรื่องเตือนภัยกันหน่อยนะครับผมภัยใกล้ตัวนะครับระวังโดนหลอกเอาข้อมูลนะครับช่วงนี้นะครับ ลูกค้าเกษตรธกส.หรือว่าประชาชนคนทั่วไปเนี่ยมักจะตกเป็นเหยื่อนะครับโดนลวงข้อมูลโดนหลอกเอาข้อมูลนะครับก็เพจไทยคู่ฟ้านะครับเขาก็ได้ออกมาเตือนนะครับโพสต์เตือนภัยนะครับเตือนภัยระวังลิงก์ลวงข้อมูลส่วนตัวนะครับไทยคู่ฟ้าขอแจ้งเตือนว่าเกษตรกรและประชาชนทั่วไปที่เป็นลูกค้าของธนาคารเพื่อการเกษตรหรือสหกรณ์หรือธกส.นั่นเองนะครับให้ระมัดระวัง LINE แอบอ้างใช้ LINE Official นะครับ LINE Account นะครับผมของธนาคาร เนื่องจากมีผู้ หวังไม่หวังดีนะครับ ประสงค์ร้ายครับต่อ ผ่าน inbox ติดต่อผ่าน inbox Facebook นะครับของลูกค้า และมีการส่งลิงก์ LINE แอปธกส.ให้นะครับผมให้ลูกค้านะครับ LINE Account นะครับ จากนั้นจะมีการพูดคุยเรื่องขอสอบถามข้อมูลสำคัญต่างๆนะครับ เราอย่าหลงเชื่อนะ อย่างเช่นเลขบัญชีธนาคารเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนหน้าหลังอย่าไปถ่ายให้เขาอย่าไปให้ข้อมูลเขานะครับ ที่อยู่เบอร์โทรรหัส OTP เนี่ยอย่าไปให้เขาเด็ดขาดย้ำเลยนะครับผม ย้ำว่าธนาคารไม่มีนโยบายให้ส่งลิงก์ให้ลักษณะดังกล่าวนะครับ จึงขออย่าหลงเชื่อนะครับ หรือส่งข้อความ หรือส่งข้อมูลส่วนบุคคลไปให้เด็ดขาดสำหรับ LINE Official Account BAAC Family นะครับของธกส.นั้นจะใช้เป็นช่องทางในการสื่อสารข้อมูลด้านผลิตภัณฑ์ การให้บริการข้อมูลข่าวสารด้านต่างๆ และการแจ้งเตือนความประสงค์ในการใช้บริการสินเชื่อบางประเภทธกส.เท่านั้น ก็เอาตรงๆนะครับธกส.เนี่ยเขาจะไม่มีการมาพูดคุยเขาจะมาแจ้งข่าวสารเท่านั้น แต่ถ้าแอปไหนถ้ามาหลอกถามเอาข้อมูลที่เราเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนั้นน่ะมันจะลวงข้อมูลเราไปนะครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือ สมมุติว่าถ้ามีคนมาลวงข้อมูลเราไปใช่ไหมอย่างเช่น ขอรหัสประชาชน ขอรหัส OTP ขอเบอร์โทร ขอนู่นขอนี่ แล้วมันไปผูกแอปธกส.ในมือถือของมันน่ะ จากนั้นถ้าเงินในธกส.ในบัญชีเรามีอ่ะ มันก็โอนไปที่อื่นได้นะครับ มันสามารถทำกันได้ อย่าไปให้นะข้อมูลพวกเนี้ย มันทำกันได้นะครับ เป็นกระบวนการนะครับ ก็เตือนเอาไว้ฝากเอาไว้นะครับผม มาถึงนะครับผมช่วงเตือนภัยนะครับผม ตรงเนี้ย ผมจะเตือนทุกคลิปเลยนะครับ บอกว่าพ่อแม่พี่น้องอย่าหลงเชื่อคนโกงนะครับ โอนก่อนเท่ากับโกงนะครับ ตอนเนี้ย ระบาดเยอะมากไอ้พวกทำนาบนหลังคนเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยนะครับ มาหลอกชาวบ้านนะครับผมว่ากู้เงินออนไลน์นะครับผมกู้เงินออนไลน์ได้นะครับสูงสุด 50,000 บาทนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำมีเพียงบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็ส่งให้มันจากนั้นก็ติดต่อพูดคุยมันทางไลน์นะครับ จากนั้นปุ๊บมันก็จะขอค่าเอกสาร 200 400 บ้าง 300 บาทบ้าง แล้วแต่สถานการณ์นะครับ รายล่าสุดโดนมา 400 บาทนะครับ บอกว่าขอค่าเอกสารแล้วก็ค่าทำเรื่องมากมาย ขอแค่ 400 บาทนะครับ แล้วก็จะโอนเงินให้ภายในครึ่งชั่วโมง และถึง 1 ชั่วโมงเนี่ย พอโอนเงิน 400 บาทมันปุ๊บ มันก็หายเข้ากลีบเมฆไปแล้ว ลองคิดดูครับ มันเอาเงินคนจนอ่ะคนละ 400 บาทน่ะ10 คนก็ 4,000 แล้วอ่ะ มันหากินง่ายแค่ไหนนะครับ อย่าไปหลงเชื่อมันนะครับ จำไว้โอนก่อนเท่ากับโกง ข้อแนะนำนะครับผม ก็คือ แนะนำว่าถ้าคนที่จะขอค่าหักเอกสารหักค่ามัดจำอ่ะ เช่นเราจะกู้เงิน10,000นะครับถ้ามันต้องการขอค่าเอกสาร400เนี่ยให้มันหักไปเลยแล้วก็ให้มันโอนให้เราประมาณ 9,600 นะครับแค่นั้นจริงๆนะครับอันนี้ให้เราโอนก่อนแสดงว่ามันโกงละ เตือนภัยฝากกันแชร์ด้วยนะครับว่าโอนก่อนเท่ากับโกงนะครับฝากเตือนไว้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับกู้เงินออมสินดีกว่านะครับอย่าไปกู้นอกระบบเลยนะครับผมเรามาอยู่ในภาครัฐภาคอะไรดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ได้ทำคลิปวิธีการกู้เงินของออมสินไปแล้วนะครับกู้ออมสินยังไงให้ผ่านนะครับ5นาที5ขั้นตอนนะครับผมก็ไปกู้เงิน 50,000 กันนะครับที่ออมสินนะครับเพราะว่าเป็นเงินกู้รอบ2ของ สินเชื่อโควิดไวรัส คนที่ถูกลดรายได้รายได้น้อยตกงานนะครับรอบแรกจะเป็นเงินกู้ 10,000 นะครับรอบ2จะเป็นเงินกู้ 50,000 บาทนะครับผมก็ได้ทำคลิปอันนี้ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแนะนำว่าให้กลับไปดูคลิปนี้ของผมได้เลยเข้าไปที่ช่องข่าว 3TV แล้วก็ไปดูกู้ออมสินยังไงให้ผ่าน5นาที 50,000 บาทนะครับผม ก็ลองเข้าไปดูได้เลยนะครับ ที่สำคัญน่ะ ผมเป็นห่วงนะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องบางคนน่ะไปกู้เงินนอกระบบอ่ะดอกมันก็แพงโหดก็โหดไม่มีเงินคืนก็มาทุบทำร้ายข้าวของมาตีมารังแกเราเงี้ยตอนให้กู้ก็พูดดีนะครับแต่ไม่มีเงินส่งมันก็สารพัดสารเพนะครับอันนี้ก็เตือนเอาไว้นะครับ ไม่จำเป็นอย่าไปกู้เลยนะครับที่สำคัญน่ะการกู้เงินน่ะถ้ากู้มาแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรก็อย่าไปกู้นะครับผมกู้แล้วควรเอามาลงทุนหรือว่าเอามาต่อยอดในการใช้ชีวิตของเราจะดีกว่านะครับแนะนำไว้เลยนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่กู้เงินนะครับผมก็ฝากไว้ให้คิดนะครับจุดเนี้ยหลายคนก็ เสียใจนะครับผมเพราะว่าบางคนก็ พูดไม่ออกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับไปกู้เงินแล้วแต่เครดิตไม่ดีเขาก็ไม่ให้กู้กู้ไม่ผ่านนะครับก็ต้องทำใจนะครับเรามีหนี้มีสินตรงไหนเราก็พยายามไปปิดให้หมดก่อนนะครับถึงจะกู้เงินผ่านแบบง่ายๆสะดวกสบายนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้การกู้เงินเนี่ยเขามีการเช็คเครดิตบูโรว่าที่ผ่านมาคุณเคยส่งเงิน ครบไหมเคยติดหนี้ที่ไหนมีผ่อนของไหมผ่อนโทรศัพท์มือถือไหมชำระอะไรหรือยังอะไรเงี้ยมันเช็คได้หมดเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันออนไลน์มันลิงก์หากันนะครับถ้าพูดตรงๆก็คือทุกอย่างอ่ะมันเชื่อมต่อหากันหมดเลยอย่างเช่นกู้ซื้อรถ ไฟแนนซ์เนี่ยจัดไฟแนนซ์ซื้อรถเนี่ย เราส่งช้าสัก2งวดเนี่ยมันก็บอกว่า เครดิตไม่ดีละ ก็ต้องพิจารณาเป็นลำดับขั้นไปนะครับอันนี้ก็ฝากเตือนไว้นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม มาถึงขั้นนี้ละมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรก็สามารถเม้นสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวคำถามของท่านจะถูกหยิบยกมาอ่านออกอากาศในคลิปหน้านะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับข่าว 3TV จะพยายามตอบทุกเม้นนะครับผมในคลิปวิดีโอนะครับผมเพราะว่าถ้าไปพิมพ์ตอบเนี่ยวันหนึ่งอ่ะไม่ไหวแน่นอนนะครับก็ขอฝากกดติดตามข่าว 3TV ไว้เลยนะครับทั้ง Facebook และ YouTube นะครับผมก็เพื่อที่เป็นสิทธิแก่ตัวท่านเองนะครับไม่ว่าจะเป็น บัตรคนจน เงินคนแก่ผู้พิการเด็กแรกเกิด เงินชาวนาเกษตรกร หรือจะเป็นเงินกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนานาที่รัฐบาลจะมีให้และเกิดขึ้นในอนาคตนะครับข่าว 3 ทีวีก็จะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดสิทธิประโยชน์ของตัวเอง กดติดตามเอาไว้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ข่าว 3 ทีต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็กผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ